ค่ะ ฝนตกช่วงนี้ปูนาหลายหลายพี่น้องจ๋า อันนี้น้องชายยายไหมจับปูนามาค่ะ นี่ งวดที่แล้วก็จับมาได้อย่างนี้เลยค่ะพี่น้อง หลายหลายจังซี่เลยค่ะ อันนี้ก็จับมาได้อีกค่ะ เอามาเฮ็ดอ่อมค่ะ อ่อมปูนาใส่ใบผักต้นหอมนะคะ แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง หรือว่าสิเอาไปเฮ็ดปูนาทอดกรอบก็ได้ค่ะ แซ่บค่ะ แล้วก็เอาไปดองปูนาไว้ใส่ส้มตุงส้มตำเนี่ย แซ่บค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ตัวอ้วนๆ งามๆ ค่ะ ช่วงนี้น้ำก็หลายค่ะ น้ำก็ยก ช่วงนี้เขายกยอกันนำนะคะพี่น้องค่ะ ได้ปลาเล็กปลาซิวปลาน้อยค่ะ หลายๆ ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ เอามาหมกมาแกง เอามาอ่อมน่ะ แซ่บหลายน่ะพี่น้อง บางทียายไหมก็บ่ได้เอามาให้เบิ่งค่ะ ค่ะ ปูตัวอ้วนๆ นะคะ นี่ ใสๆ ค่ะ ปูนาเฮาค่ะ บ่แม่นปูเลี้ยงเด้อค่ะเด้อ ปูเลี้ยงบ่แม่นค่ะ อันนี้ปูนาเอามาจากทุ่งนาสดๆ เลยค่ะ ไปหาเอาเท้าเฮาน่ะไปเหยียบเอานำรูมันที่มันขึ้นข้างๆ เวลาเฮาไถนาคาดนาอิหยังพวกนี้พี่น้อง อยู่ข้างคันแทนา คูคันนาน่ะค่ะ วิ่งออกมา โอ้ย มันชอบกัดต้นข้าวเด้อค่ะ ปูพวกเนี้ยค่ะ ต้นข้าวงามๆ เฮามันกัดขาดเลยค่ะพี่น้องจ๋า บางทีเขาก็ต้องใส่ยาใส่เหยื่อเด้อค่ะ ไอ้ฆ่าปูฆ่าปูนะคะ แต่อันนี้บ่มีค่ะ อันนี้ไอ้น้ำคูคันนา น้ำใหม่ๆ เนี่ยค่ะพี่น้อง นี่ปูนาน้ำใหม่เนี่ย โตใสๆ ค่ะ สวยค่ะ เอาไปเฮ็ดเมนูได้หลายอย่าง ยายไหมก็คิดบ่ออกค่ะ บางทีค่ะ มัวแต่มองอีปูคิดบ่ออก <laughs> ว่าสิเฮ็ดหยังกินแน่น้อ มื้อนี้ก็สิแกงอ่อมปูแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ ใส่ใบผักค่ะ พี่สาวยายไหมเฮ็ดให้กินค่ะ ยายไหมบ่ได้ถ่ายคลิปหรอกค่ะ บางที ขอบคุณหลายๆ พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อ ที่เข้ามารับชม ยายไหมบ่มีอิหยังมากมื้อนี้ เอาปูนามาให้เบิ่งค่ะ ปูนาโตงามๆ อยากให้พี่น้องได้กินนำค่ะ ว่าแล้วก็ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า